สวัสดีค่ะ Mazda BT 50 4 ประตูนะคะ วันนี้แอดมินก็มาแนะนำเป็นรถปี 08 ค่ะทุกท่าน รถมือเดียวด้วยนะคะคันนี้ Mazda BT 50 ปี 08 ราคา 165,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี dissel นะคะ รถเจ้าของเดียวออกห้างเลยค่ะ บุ๊คเซอร์วิสแบบอยู่ครบๆเลยนะคะ ดูแลรักษาไว้เป็นอย่างดีค่ะ รถสวยหน้าเดิมหลังเดิมค่ะ ไม่เคยชนน็อตไม่ขยับนะคะ สีสันสวยงามไม่มีริ้วรอยค่ะ ภายนอกก็ดูดีนะคะ รอนกระบะด้านหลังนะคะ ช่วงล่างค่ะทุกท่านสวยตามนี้เลยนะคะ ไม่มีดังด้วยค่ะ ยางใหม่แบตใหม่ภายในสวยกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบค่ะใช้งานปกติ ขับขี่ได้สบายนะคะ เอกสารชุดโอนมีให้ครบคันเลยค่ะ เลขไมล์แสนกว่าโลเท่านั้นเองด้วยนะคะ ราคา 165,000 บาท ท่านใดสนใจรถคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองได้ด้วยค่ะ ติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลย นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ